นิทานอีสปเรื่อง ลิงกับจระเข้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกยังมีจระเข้ชราอาศัยอยู่ในบึงนั้น ด้วยความที่ร่างกายชราแล้วจึงทำให้ยากต่อการหาอาหาร วันแล้ววันเล่าก็จับปลาไม่ได้สักที ด้วยความเหนื่อยล้ามันจึงขึ้นไปนอนพักใต้ต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำ ยังไม่ทันจะได้พักผ่อนก็มีผลบลูเบอร์รี่ตกลงมาจากต้นไม้เต็มไปหมด พอมองขึ้นไปบนต้นไม้ก็เห็นลิงตัวหนึ่งกำลังกินบลูเบอร์รี่อย่างเอร็ดอร่อย จระเข้จึงตะโกนถามไปว่า ลิงเอ๋ย นั่นนายกินอะไรนะ่ะ ขอฉันกินด้วยได้ไหม ฉันหิวมากเลย มันคือเบอร์รี่นะ หวานมาก เอาบ่ ซิมเบิ้ง มันหวานมากๆ ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน ฉันจะซาบซึ้งมากถ้าได้เป็นเพื่อนกับนาย ได้เลย เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ต่อไปถ้านายหิวก็มาที่นี่ได้เลยนะ นี่ฟังนะเพื่อน ฉันอยากจะให้เมียลองชิมเบอร์รี่บ้างนะ แบ่งให้ฉันหน่อยจะได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวจะไปเก็บมาให้นะ ลิงเก็บเบอร์รี่ให้จระเข้ด้วยความยินดี และจระเข้ก็เอากลับบ้านไปให้เมียของเขา ที่รัก ดูสิว่าผมเอาอะไรมาให้ เบอร์รี่หวานๆไงล่ะจ๊ะ ลิงเพื่อนผมเขาฝากมาให้กับคุณนะ ว้าว เบอร์รี่พวกนี้หวานมาก คุณลองคิดดูสิ ขนาดเบอร์รี่ยังหวานขนาดนี้ แล้วลิงที่กินเบอร์รี่เข้าไปทุกวัน หัวใจของเขาจะหวานขนาดไหนกันนะ เอาหัวใจของเขามาให้ฉันได้หรือเปล่า ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ เขาเป็นเพื่อนของฉันนะ ถ้าคุณไม่เอาหัวใจของลิงตัวนี้มาให้ฉันกิน ฉันจะฆ่าตัวตาย ด้วยความสงสารเมีย เขาจึงยอมกลับไปหาลิง และโกหกลิงว่า เมียของตนอยากเลี้ยงอาหารเป็นการตอบแทนที่ลิงให้บลูเบอร์รี่มา ว้าว เธอใจดีจริงๆเลย ไปกันเถอะ ลิงยอมไปกับจระเข้ แล้วพวกเขาก็ออกเดินทาง ระหว่างทางจระเข้เกิดรู้สึกผิดขึ้นมา และได้บอกความจริงกับลิงไป เพื่อนเอ๋ย จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้จะพานายไปทานอาหารหรอก แต่เมียฉันนะ เขาอยากจะกินหัวใจของนาย ลิงได้ฟังดังนั้นก็ตกใจมาก จึงคิดอุบายออกมา อ้าว นายไม่รู้หรอกเหรอ หัวใจของลิงมันอยู่บนต้นไม้นะ นายต้องพาฉันกลับไปเอาหัวใจบนต้นไม้เสียก่อน จระเข้ได้ยินดังนั้นก็ดีใจมาก เมื่อกลับมาถึงฝั่ง ลิงก็ขับไล่จระเข้ให้ไป ไปเลยนะไอ้เพื่อนทรยศ จระเข้โง่ ฉันเอาหัวใจไว้บนต้นไม้ได้ยังไงล่ะ ถ้าหัวใจของฉันอยู่บนต้นไม้ แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ฉันอุตส่าห์ช่วยนาย เป็นเพื่อนกับนาย ให้อาหารกับนาย แต่นายมาทรยศฉัน นายจะไม่ได้ทั้งบลูเบอร์รี่และหัวใจของฉัน ไปเลยนะไอ้เพื่อนทรยศ ลิงใช้ความฉลาดของเขา เอาตัวรอดจากจระเข้มาได้ เพราะความโง่ของจระเข้จึงทำให้เขาเสียทั้งเพื่อนและบลูเบอร์รี่ไป